เขาบอกว่าถ่ายเฉพาะจักรยาน
นี่นะซ้ายมือ เลนจักรยานอยู่ซ้ายมือ
อ๋อ
เฮ้ยโหฝนตกงี้พรุ่งนี้ล่องแก่งสบายเลย
มันก็ไม่ได้ตกตรงนั้น
น้ำจะแรง
มันตกตรงนั้นเลยเหรอพ่อ
มันตกจากเขาใหญ่แล้วลงไปข้างล่างลง แล้วก็เดี๋ยวเหวสุวัตเนี่ยน้ำตกเหวสุวัตเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีน้ำ เดี๋ยวถ้าเย็นฝนหายพ่อจะพาไปเล่นน้ำเหวสุวัต น้ำตกเหวสุวัต
โอ๊ยลืมซื้อยางมัดผม
แต่ถ้าฝนอย่างเงี้ยต้องระวังทากแต่พ่อเตรียมแป้งมาแล้วแป้งกันทาก
แป้งเย็นเหรอ
เออ เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นดูฝนเมื่อเช้าแล้ว มันครึ้มๆที่บ้านเราฉันนึกในใจแล้วที่นี่ต้องตก ตกหนักนะเนี่ย คืนนี้มีหนาว น้ำกำลังแรงๆตกเยอะๆเงี้ยดี น้ำพวกนี้จะไปลงที่ลำตะคอง เลี้ยงโคราชทั้งโคราชเลย พ่อเก่งไหม รู้หมดเลย นายโทรถามว่าปูแล้วว่าตามมาถูกว่า ตามพ่อมาเปล่าลูกเอาโทรศัพท์พ่อโทร
ตามอยู่แล้วพ่อ
มันเห็นไอ้เบิร์ดคันเดียว
ยังเขาเคี้ยวนี้ขับเร็วไม่ได้
ลำตะคอง
โทรสิลูกนี่ที่เรากลาง
อ๋อ ตอนช่วงเลี้ยวอ่ะพ่อรอเขาเปล่า
ก็ไม่ได้รอไง
ช่วงใกล้เลี้ยวอ่ะพ่อต้องรอ
แต่มันเขียนอยู่ผากล้วยไม้ผาลำตะคอง โอ้ยนี่
โอ้ยนี่นักท่องเที่ยวเหรอเนี่ย
นักท่องเที่ยว
โอ้ตายแล้วเดินลุยฝนมาเลย
เด็กไม่ใช่เหรอ
ต่างชาติ
เฮ้ยคนตัดผมเหมือนแบงค์เลย
เกาหลี
เขาเดินไปไหนเขาเนี่ย
ผากล้วยไม้ลูกบอกปู ก็กลับไปกางเต็นท์ไงผาลำตะคองที่เรากางเต็นท์อยู่ไง
ฮัลโหลค่ะยังตามอยู่ไหม ไปผากล้วยไม้นะ
ตามมาเปล่าลูก
ตาม
อ้าว
อ๋อ
ผากล้วยไม้เลยลำตะคองผ่านลำตะคอง
เลย เลย ผ่านลำตะคองไปนะคะ
ตรงขึ้นไปเรื่อยๆ
ผ่าน
เดี๋ยวจะชี้ให้ดูไอ้แบงค์มันแหกโค้งไหน เนี่ยแหละโค้งตรงนี้แหละไอ้แบงค์
หนูก็เกือบแหกอ่ะบอกเลย หนูแบบรอดมาได้นะ
หนูต้องเบรกหลังลูกหลังลูก
เบรกแล้วพ่อแต่ประเด็นคือมันเบรกแบบแทบจะไม่อยู่
เหรอ
เอาไม่อยู่
อ่ะมันเร็วมากอ่ะคือ
อ๋อจะเบรกจักรยานเรามันกระจอก
ใช่แล้วคือมันลงมาเร็วอ่ะแล้วแบบมันกะไม่ถูกว่ามันจะต้องเลี้ยวตอนไหน
ตรงนี้ป่ะลูก ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นี้มันน่ากลัวเนาะ
มันเบรกไม่ทันไงมันเอาไม่อยู่มันจะล่อนใช่ไหม
ไม่มันนอกจากเบรกไม่ทันคือมันเลี้ยวมันหักแฮนด์ไม่ถูก
เออ
คือมันแหกโค้งไงน้องแบงค์อ่ะ
เออมันแหกโค้ง
พ่อยังงงเลยหนูถีบได้ไงวะ ปื๊ดไปเลย <laughs> อ๋อแสดงว่ามั่วไป
หนูว่าเสียวมาก
เอ้ยโค้งหน้านี้โค้งหน้านี้ไอ้แบงค์ นู่นโค้งโน้น
ตกหนักไหมเนี่ย
แต่โอเว่นน่ะเก่งเวอร์
เออโอเว่นเก่ง
โอ้โหถีบแบบไม่เคย
เนี่ยโน้ตโค้งนี้แหละ เนี่ยแบงค์เนี่ยเริ่มตรงนี้แหละ แล้วเดี๋ยวมันก็ทิ้งโค้งอีกทีหนึ่ง
บอกแบงค์เดี๋ยวครั้งนี้มาถ่ายรูปที่โค้งดิ ให้มันชิดโค้ง
ใช่มันชันกว่านี้
เออชันกว่านี้เยอะ ไม่ใช่
แต่หนูก็เก่งนะพ่อยังงงเลยหนูไปได้ไงวะ ไอ้ดีมันพลึบไอ้บังมันปุ๊บไอ้พลอยปุ๊บไอ้พลอยก็เก่ง
โอ้พลอยก็เก่ง
เออ
เขาคอยขี่รถใครเขาว่า
รถไอ้คันของตะกวงอะเก่าๆอะ
เหรอโอ้โห
พลอยอ่ะพลอยกับโอเว่น
โค้งนี้บอกหนูลูกนะลูก
ไม่มันต้องเป็นทางลง
นี่โค้งนี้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 ลูก
มันต้องเป็นทางลงไม่ใช่เหรอ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละทางลง เนี่ยแหละแบงค์แหกโค้งเนี่ยแหละ
เออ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 แถวเนี้ย
อ่า
โห
เออ
แบงค์โค้งเมื่อกี้ เนี่ยผากล้วยไม้แล้วลูก
เอ้ย เดี๋ยวอันนี้ที่เราพักคราวที่แล้วปะ
ใช่
ไม่ใช่งั้นไม่ใช่โค้งนั้นใกล้เกิน
เหรอ เอ๊ะ เขาออกไหนอะ โอ้โหคนไม่มีเลยดีจังเลย
ฝนตก
ดีจังเลย เอาเลย ส่วนตัวเลยเรา
โอ้ โอ้โห ฝนตกนี้
แต่เราว่าลำตะคองดีกว่านะตุ๊กนะ
เอาแบบใกล้น้ำอะพ่อ
ฮะ
นี่ตะกี้ตรงนู้นมีน้ำด้วยล่ะเนี่ยข้างหลังเราอ่ะ
ใกล้น้ำ คราวที่แล้วว่ามัน
เหรอ
เออ
สวยเพราะมันใกล้น้ำพ่อแล้วมันก็มีกวาง
เหมือน เนี่ยตรงขวามือพ่อมองจากนู่นไป
มันก็น้ำตกเหวสุวัสด์เนี่ยตุ๊ก
เออนั่นน่ะเห็นมีเรือหรืออะไรตรงนั้นน่ะ ขับวนไปไหน
ตรงนี้ก็ดี
ใกล้ห้องน้ำหน่อยเด็กตรงใกล้ห้องน้ำ
มุมนี้ก็ดี นี่ไงมุมนี้ก็ดี
ไหนใกล้ห้องน้ำ
ไม่มีห้องน้ำมีกวางอยู่สองตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขับรถดูอ่ะ มีกวางด้วยเหรอลูก
นั่นไงสองตัว
มีขี้มันอย่าไปเลยเอาแบบใกล้ห้องน้ำ
แต่มุมนี้จะวุ่นวาย ที่ทำการ
กลางกลาง
โหเนี่ยมีกวางอีก พ่อถามดีมีบ้านว่างป่ะอยู่บ้านเลย
เหรอ
นั่นอ่ะน่าอยู่อะ
นะ
ถูกด้วยหนูว่า
พ่อว่าไม่มีหรอก3 วันหนูจะฝันเลย
ไม่แน่
ถามก่อนก็ได้
อยู่บ้าน
อย่างเฮ้ยไม่ใช่เลย
เออว่ามี
ดีอย่างคือรถจอดถึง
ไม่มันทำมาตรฐานสุดแล้ว
เพราะว่าตรงเนี้ยดีที่สุด
มันทำเป็นลำธารตัดไปเรื่อยๆเอาไว้ไอ้นี่
วันนี้มารอเราเลยเนี่ยต้อนรับ
อืมใช่
เพื่อนพ่อเอง มิสเตอร์โรเบิร์ต
เขารอ รถมา โอ้โหโล่งเลยอะ
แต่ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวมั้งแล้วบอกว่าคนมาเที่ยวเยอะ
ต้องเยอะเดี๋ยวเธอก็รู้
แล้วคนอื่นเขาตามตามกันมาเลย
นี่ไงจี้ตูดเราแล้ว เอาวันนี้เอาใกล้ลำธารดีกว่า เล่นน้ำได้เลยน้ำใหม่ๆก็เล่นได้
นี่มีร้านอาหารด้วย
อืม
โอ้ยมันจองเต็นท์หมดแล้วเว้ยมันจองที่กลางเต็นท์กันหมดแล้ว
ไม่เขากางตรงศาลากันเลย นู่นยังเหลืออีกศาลานะโอ้ผูกเปแล้ว เอาซ้ายมือนี่อะไรศาลาวะเนี่ย
เข้ามาหาร
จองศาลากันเลยว่ะฉลาดที่ไหน อ๋อยังเหลืออีกศาลาไม่มี
มาเร็วมันก็ได้อะ